ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมวันนี้ ผมจะมาทำ แล้วดีดอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมให้ดูนะครับ อันนี้ สมมุติว่าเป็นทางหนูเดินนะครับ ผมหรือว่าทางไอ้ พังพอนนะครับ ผมอันนี้สมมุตินะครับ เพราะว่าปกติคลิปผมนี่ จะไม่ดักสัตว์ให้ดูอยู่แล้วนะครับ ผม นะฮะจะทำเป็น แนวทางให้ดูเฉยๆนะครับ ผม แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาต ตอกหลักแป๊บนึงนะครับผม อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมทุกอย่าง ก็จะมี นะครับไม้ นะครับผมเป็นหลัก สองหลักนะครับ ผมแล้วก็ตัวขั้น 2ตัวนะครับ แล้วก็จะมี สลักพร้อมเชือกอีกอันตัวหนึ่งนะครับ ผม เดี๋ยว ขออนุญาต ตอกหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผม นะครับเดี๋ยวถ้างั้นมันจะใช้เวลานานนะครับ นี่นะครับผม ส่วน ไอตัวสลักที่ติดกับสายนะครับผม มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เห็นชัดไหมครับผม ไอตัวนี้มันดัดขึ้นดัดลงได้นะครับลวดนะครับผมนี่ ครับ ก็จะเป็น คันนะครับผมนี่คันไว้ดีดนะครับ นี่ครับผม ครับ เดี๋ยว นี่นะครับผม ถ้าสมมติว่า หนูทางหนูหรือว่าทาง ไอ้พังพอนมันเดินมาทางนี้ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องตอก ด้านข้างนะครับผม ตอกลักษณะนี้ฮะ ตอกด้านข้าง สองข้างนะครับผม ก็ เดี๋ยวต่อไปผมจะ ดักให้ดูนะครับ นี่แหละครับผมวิธีดักก็ ไม่ยากนะครับผม ดักไม่ยากเลยครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผม มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ส่วนเจ้าลวด ตัวนี้ก็ เราสามารถดัดได้นะครับผม นี่ ว่าเราจะ อยากได้สูง จากพื้น สูงจากพื้นประมาณกี่นิ้วก็ได้นะครับผม ทำได้นะครับ นี่นะครับผมพอ เราขึ้นคันหรือว่าห้างแล้วเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะฮะ กลไกมันก็ไม่ยากครับผม ถ้าสมมติว่าหนูหรือว่าสัตว์มันเดิน เข้ามาโดนไอ้ลวดตัวนี้ฮะ นี่ครับลวดเห็นไหมฮะ พอมันโดนลวดเข้าไปปุ๊บ แล้วมันเดินไปใช่ไหมครับสัตว์มันเดินไป ไม้ตัวนี้มันก็จะหลุดลงนะครับผมตัวข้างล่างจะหลุดลง นะครับ แล้วคันก็จะดีดเลยนะครับผม ฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผม เอาอันไหนดีเอ่ย เอามานี่แล้วกันนะ ตั้งกล้องนิดนึง เดี๋ยวเอาท่อ PVC แล้วกันนะครับผม ถือว่าสัตว์มันเดินเข้ามาฮะ เดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไป ไอ้คอหัวมันจะลอดไอ้ ลวดใช่ไหมครับ แล้วก็ไป นะฮะ ถือว่า มันเดินไปเรื่อย นะฮะ เดี๋ยวนี้ไอ้ตัว ไม้ข้างล่างมันหลุดลงใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ก็จะลั่นนะครับผม นะครับ ลั่น แต่ว่าไอ้ผมทำตัวนี้มันยาวไปนะครับ มันปกติมันจะ เด้งขึ้นนะครับผม นี่ฮะ มันจะเด้งขึ้นข้างบนนะครับ มันจะไม่มาติดตัวนี้นะครับผม ถ้าเป็นตัวหนูมันจะลอดมาตรงนี้เลยนะครับ พอมันโดนก็จะลอด นี่ฮะ มันก็จะ เด้งขึ้นไปประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้ นี่ฮะ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น แล้วดีดนะครับผม นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับ ลองอีกทีนึงนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาอันไหนดีฮะ เอานี้ดีกว่านะครับ เอานี้ดีกว่า ครับผม พอมันเดินไปมันโดนนี่ฮะ มันก็จะประมาณนี้เลยครับผม นี่ฮะ ก็จะ ประมาณนี้ครับผมนี่คือ แล้วดีดนะครับผมสำหรับ ท่านไหนที่อยากจะไปลองก็ได้นะครับลองดูนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะทำมานานแล้วครับแต่ว่า เวลาไม่ค่อยมีนะครับผมเดี๋ยว น่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ